ขาวหมดเลยอะรุ่นใหม่สีขาวหมดเลย
ว่ารองเท้าที่สีขาวที่สีขาวเพราะว่ามันออกเป็นสีขาวหมด อ่า ไม่อยู่แล้ว
ทำไมเหงื่อมันหาย
แล้วลงบ้างยัง สองแล้ว
มันแบบมันหมดมันหมดมันหมด
ใครอะ
แต่แบบแต่ก็เหนื่อยแบบเหนื่อยแบบ
โอ้โห ตั้งแต่วันศุกร์ไม่ได้ตีเลยนอนก็นอนนิดนิด
พี่ก็ไม่ตีพี่ก็มาไข้ ตั้งแต่วันไหนอ่ะ ไข้ตั้งแต่วันวันวันพุธวันพฤหัสอ่ะ วันพฤหัสวันวันศุกร์จะดีไหม วันศุกร์พี่ไม่ได้ตีพี่ไม่ได้ตี
วันศุกร์ที่ไม่มา
นะ ไม่มา ไปเป็นหวัด เป็นหวัด
นี่นอนก็เหมือนไม่ได้นอนอ่ะชั่วโมงชั่วโมงตื่นทีวัดไข้ที
คือนั่งนั่งทำงาน
อ๋อไอตัวเล็กใช่ไหมที่หญิงตัวแล้วดีขึ้นแล้วใช่ไหม
อ่าดีขึ้นแล้วครับตกลงออกหัดไงตอนแรกคิดว่าเป็นไข้เลือดออก
อ๋อผ่าใช่ไหม
อ่าแต่ตอนแรกเห็นออกมาก็หาไม่เจอตกลงวันนี้พอตื่นเช้า
อ๋อ
ไอ้เม็ดเม็ดมันออกอ่ะ หมดเลยวันนี้ลายหมดเลย
ได้แต่ว่าเขาจะดีเริ่มดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นดีขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่มีไข้แล้ว
อืมคือมันไม่มันออกข้างนอกแล้ว
มันออกมันออกตามผิวหนังอ่ะ
มันจะเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมชาติก็โคตรจริง
โอ้ไม่ตอนแรกอ่ะคือหาสาเหตุไม่เจอไงไข้
แล้ว แล้วก็แบบเหมือนเหมือนขี้อ่ะที่แปรเดือนที่อะไรคือรู้เลยว่าเขาขี้อย่างนี้เดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะเขาจะมีคนแก่เขาจะมีนั่นนะว่าเอ้ยมันเริ่มอย่างนี้นะมันเริ่ม
เก้า เราก็
เออมัน มันเป็นอะไรที่แบบ
เช็ดตัวชุดชั่วโมงเนี่ย นอนเหมือนไม่ได้นอนเลย
ไม่แต่ว่าโปรแกรมจะอยู่พวกนี้จะนั่งนิดนึงแล้วก็ พอเขาเริ่มพูดได้เขาจะบอกได้ เราจะสบายขึ้น
ใช
ตอ่นตอนเล็กๆเนี่ยจะมี
แต่เขาดีนะตรงที่เหมือนมันไม่ไม่งงเงเลยแล้วอารมณ์ดียิ้ม
ไม่สบายหาย
ใช่ แต่คือเขาจะร้องตอนกินยาตอนเช็ดตัวอะไรแบบเนี้ย
มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ข้าวกินไม่ได้เลยกินแต่นม นี่เพิ่งไปกินข้าวได้เมื่อวาน
แล้วก็มีพวกมีอะไรแบบเหมือนท้องอืดอะมีมีนะยังไม่มีใช่ไหม
แล้ว แล้วติด
มันไม่ติดถ้าเขากินปกติ
เป็นเป็นไข้ของเด็ก
ใช่
แต่ถ้าหวัดอะติด
แต่แต่เขาไม่มีหวัดไม่มีอะไร
มันไม่ใช่เป็นไวรัส
เป็นหวัด
หวัด หวัดเนี่ยมีอนุบาลเนี่ยพอไปโรงเรียนเนี่ย
เยอะเลย
เอาพอไปโรงเรียนก็ติดจากโรงเรียนแล้วจะพาพามาติดพ่อติดแม่
มาสู่พ่อแม่ ร้านยาเปิดมากเพราะอะไรก็เพราะแบบนี้แหละพี่
แต่